สวัสดีครับพบกับผมนรขันธ์คงครับเราอยู่ในเกม Pepsi Man นะครับเกมในตำนานเกมละเอียดจนละเอียดเลยตำนานจนละเอียดเลยแต่ เกมนี้ก็ ถ้าเกิดเราจะ กระโดดกด X สไลด์กด A นะอยากวิ่งก็กดลูกศรไปข้างหน้าด้วยแล้วกด A นะครับเนื้อ มันจะ วิ่งได้ชั่วคราวนะ X กระโดดเนี่ย X กระโดด X กระโดด นะครับ เอ้ย กระโดด เกมนี้กระโดดมันเลย เกมนี้ผมเคยดูพี่คิวเล่นเนี่ย KNK ใครปล่อยเอวะ checkpoint checkpoint ขึ้นมาเลย จ้าจ้า อะไรกระป๋อง อ๋อมันต้องกดสลับด้านกัน จะโอ้ยเสียงดังเสียงดัง มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วมาแล้วออกแล้วออกแล้ว เชื่อ หมุนหมุนหมุน เอื้อ โอ้ เกมนี้เล่นยาก หรือเปล่าแล้วครับ โอ้โอ้ โอ้ ไปเก็บสิ ขยะไปไปไปเก้าอี้ไม่เอาโซฟามีแล้วไปมีแล้วมีแล้ว เอ้ย โดนไหมล่ะคิดว่าโดนไหมล่ะ มาดิ ทำอะไร กินเป๊ปซี่ เกมนี้ตัวละครตัวฟิตมาก ตัวเขาฟิตเลย ไม่ตายสักตัว ไม่ตายสักตัวเลย เหลือ3มาเลย ไปต่อ ไปดูตูดฟิตเลย โอ้ เชื่อ ด่ากูทำไม ดูมันทำเลย เหลือ5เลย เหลือ5ชีวิตเลย ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว เกือบตกเกือบตก ไปกระโดดอุ๊ยจ่า โอ้ มึงกวนตีนหน่อยดูเลยโอ้ยเสียงดัง กวนตีนแป๊บนึงครับ กดออกไม่ได้ โอ้ยลืมสไลด์ ไปครับไป แอน คุย ไป เร็ว เราจะไม่วิ่งแล้วครับเราจะกระโดด นะครับ เราจะแทรกกลาง แทรกกลางแทรกกลาง ไปไป เอ้ยรอดด้วย คุย ข้างหน้ามี checkpoint แล้วไป โอ้ จะมาทางไหนก็ไม่บอก อย่าตกนะอย่าตก โอ้ เอ้ย checkpoint checkpoint เอ้ย ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้โห โอ้ยโอ้ยกระโดดเอ้ย ไอ้ งองอ เออ งอ เออกระโดดกระโดดกระโดด เออ ไปแล้วไปแล้วอีกทีเออ ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว อีกทีอีกทีโอ้ โอ้ โดดตายเลย อ๋อไม่แต่ล้มก็ห้ามล้ม ต้องอยู่บนสเก็ตใช่ไหมโอเค จัดให้จัดให้ จัดให้ จัดให้ โอ้จัดให้เลย ไป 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 ไง เราจะถังขยะอาจะอาจะอาจะทิ้งข้าวของไม่ดีนะโอ้โห ของใช้10 วิ10 วิ เออ เออ กินเป๊ปซี่ เอ้าไม่กินเลย สกอร์ 2 นิวครับ ด่านนี้เป็นด่านอะไรต่อไปมันด่านอะไร ต่อไปมันด่านอะไรโน่ อ้าว อ้าว อะไรอะ บ้าไปแล้ว โอ้โอ้ ผมเคยดูพี่คิวอยู่อ่ะมันบอกว่าถ้าเกิดเราล้มเราโดนของเกิน3 ครั้ง มันก็ เจนี่เลยทับเนี่ยอย่างเงี้ย มันใกล้ถึงแล้วอะโอ้ อะไร โถเอ้ยโถเอ้ย โถเอ้ย กระโดดกระโดด กระโดด เดี๋ยวข้างหน้านั้นกระโดดกระโดด กระโดดกระโดด ผ่านแล้วผ่านแล้วไปต่อ ไปต่อไปต่อ มาเล่นต่อ พอด กระโดด พอด ไป โอ้โอ้โอ้ อ๋อ มีสมาธิแล้ว จำจำ จำ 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 เฮ้ผ่านแล้ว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  เฮ้ย ไปไป ครับก็ตอนนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับเกม Pepsi Man นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
君がここにいることで僕はこの旅の先を知るだろう。足元を照らしてくれる光のように輝いてる。